ไทยนะครับ เออขอเรียนฟรีนะ <laughs> เออว่ากันง่ายๆขอเรียนฟรีนะคุณทวินนะครับสวัสดีครับผมขอเรียนฟรี นะ คือเรียนได้แล้วเรียนเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มาด่าไทยอีกนะครับนะเด็กอะนะเด็กมาด่าไทยด้วยว่า เอ่อไทยไปแย่งดินแดนนู่นนี่นั่นนะเออเอาเอา เอาเด็กมาเล่นนะครับเออให้เด็กมา ด่านู่นนี่นั่นว่าแล้วไทยยังจะให้เขามาเรียนอีกเหรอนะครับ ความคิดของแอดนะแอดบอกตรงๆว่าพอเถอะนะบอกตรงว่าไม่ต้องไปเห็นแก่ มนุษยธรรมหรอก เออ คนไทยที่ที่ยังไม่ได้รับการศึกษานะครับยังไม่ได้ ยังไม่มีทุนอะไรก็มีเยอะนะ คนจนมีเยอะ ก็ ให้เขามาเรียนเลยนะครับให้ไทยนี่แหละสนับสนุนไทยเป็นหลักเลยนะครับ เออถ้าเขาอยากจะมาเรียนเขาก็ต้องเสียเงินนะครับฟรีไม่มีนะครับของฟรีไม่มีในโลกเอางี้ดีกว่า นะ เออไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นนะครับว่าของฟรีนู่นนี่นั่นไม่มีหรอก เออถ้าอยากมาเรียนก็ต้องเสียตังค์ เออถ้าถ้าจะเรียนฟรีก็ไม่มีนะไม่มีในโลก เอาง่ายๆงบประมาณนะครับ ถูกไหมของไทยนี่ยังไม่พอเลย เออนับภาษาอะไรจะให้ต่างชาตินะครับ แล้วคิดดูที่ อ่านักโรงเรียนที่ติดติดชายชายแดนน่ะ มีแต่เขมร คนไทยมีน้อยมากอ่ะเขาเขาเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปเขมร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไทยมี สิบเปอร์เซ็นต์ เอง เอฟ ซี มันน้อยไป เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีนักเรียนเยอะเนี่ยก็ยุบรวมไปเลย นะ ยุบรวมไป เออเพราะว่าเราไปเปิดให้เขมรเรียนก็คงไม่ใช่เอาพูดง่ายๆเสียงบประมาณแล้วก็โดนโดนด่าโดนถล่มนะครับ นะ ไอ้อย่างเงี้ยไม่ถูกต้องอ่ะแอดบอกได้เลยนะครับตอนนี้ เออหาเรื่องหาราวนะครับให้ไทยอ่ะโดน อ่าโดนต่างชาติโดนอ่าเพ่งเล็งนะครับว่าเอ้ยทำถูกต้องหรือเปล่าเอ่อขาดมนุษยธรรมไหมอะไรยังไงหรือเปล่านะ เอฟ ซี ลองคิดดู แอดพูดง่ายๆนะ เออยาก นะ เออเอาบอกง่ายๆนะครับว่าอย่าอย่าเลยนะครับอย่าอย่าเอาเขามาเรียน เออประเทศอื่นยังเรายังพอเข้าใจได้นะแต่เขมรไม่ได้นะ <laughs> ยกเว้นประเทศเดียวนี่แหละนะครับเออมันแสบ บอกง่ายๆเออมันเรียนความรู้นู่นนี่นั่นแล้วเสร็จแล้ว มันบอกประเทศมันดีกว่า เออประเทศมันดีกว่านู่นนี่นั่น แต่มันก็เรียนประเทศไทยนะ คือปากปากกับใจไม่ตรงกันเอาง่ายๆเออปาก ปากพูดอีกอย่าง แต่การกระทำก็อีกอย่างนึง อ่า เห็นไหมล่ะ ชัดเจนไหม เอฟ ซี มัน โอ้โห บอกตรงว่า อย่าไปเอามันมา เอามาก็มีแต่ปัญหานะครับ นะ เออ ตอนนี้อ่ะ พูดง่ายๆปิดไปเลย อย่าไปคิดว่าจะเปิดเทอมมันบอกว่าเนี่ย อ่า นัก นักเรียนน่ะ เด็กเขมรเนี่ย ตอนนี้อยู่ไม่มีบ้านจะอยู่ เพราะมันอยู่ที่ชายแดนใช่ไหม อ่า ที่มันเคยอยู่อ่ะ พอเขาไล่เราไล่ออกไปแล้วเนี่ย มันก็ไปกางเต็นท์อยู่นะครับ เอ่อ ไปเอาเต็นท์ของนานาชาติเนี่ยมากางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์อยู่กัน โรงเรียนก็ไม่ได้ไปเป็นเดือนแล้วก็ว่างั้น อ้าว ก็ช่วยไม่ได้ก็โรงเรียนเขมรไง เออ ก็ไปเรียนสิ ถูกไหม เออ เราไม่จำเป็นต้องไปครึ่งหวังอะไรทั้งนั้นนะครับ อย่าไปเอามันมา เออ นะ ไม่ต้องไปไออะไรไปกล่าวอ้างอะไรทั้งนั้นนะครับ บอกได้เลยว่าให้ไปเรียนที่เขมรเลยนะครับ เออ ของไทยมันก็บอกว่า โอ๊ย ไม่ดีหรอก หนูนี้ ไม่ดีก็เรียนที่เขมรไง เออ โรงเรียนเขมรก็มีเยอะแยะ ถูกไหม เออ ไม่มีเปิดหรอกนะครับ โรงเรียน ปิดไปเลย แถวถ้าเกิดชายแดนของไทยที่โรงเรียนติดชายแดนก็ ถ้านักเรียนมัน มันไม่เยอะ อ่ะ สมมุตินักเรียนมีร้อยคนอ่ะ ไทยมีประมาณสิบกว่าคนเอง นอกนั้นก็นัก เอ่อ เด็ก เด็กเขมรทั้งนั้น เออ มันก็เดินข้ามมา เดินข้ามมาเรียนก็ประมาณร้อยกว่าเมตรเอง มันก็เดินข้ามมาได้ถูกไหม เดินมาเรียน เออ เห็นไหมล่ะ แล้ว แล้วก็บอกว่ามันไม่ดี เออ ไม่ดีก็ไปเรียนที่เขมรนู่นแหละนะครับ เอาง่ายๆ เห็นไหม เอากันอย่างนี้ดีกว่า มีแต่ของเราจะปิดด่านนะครับนะ ไม่มีเปิด ไม่มีกำหนดด้วย นะ แล้วก็ไม่รู้จะมีนโยบายอะไรอีกหรือเปล่า เอาพูดง่ายๆ ต้องรอเลือกตั้งก่อน เออ รอเลือกตั้ง เลือกตั้งไปเสร็จก่อนว่า แล้วจะ เอ่อ ได้ยังไงแบบไหนนะ รอดูต่อไป เอ่อ จะ จะเปิดให้เรียนต่อหรือว่า อ่า จะยุบ อ่า ถูกไหม เพราะว่าเราคงรับไม่ไหวแล้ว ลอง อ่า ลองหามติดูสิ นะ ลองดูถามคนไทยดูสิ ว่าจะให้เขมรมาเรียนไหม เออ ลองไปสอบถามดู ว่าจะให้คนไทยมาเรียนไหม ถ้า อ่า เสียงข้างมากแล้ว เขาไม่ให้เนี่ย เราก็ไม่ต้องไปเปิดแล้ว มันจบแล้ว ก็คือเราเอาแต่ของไทยนี่แหละ เออ ทำให้ดีแค่นั้นเอง ตอนนี้บอกได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ย อ่า การ การเกิดของเด็กไทยเนี่ยน้อยมาก ทุกคนตกใจหมดเลยนะครับว่ามันเป็นมาหลายปีแล้วแหละ เอฟ ซี เรื่องเนี้ย เอ่อ เขาบอกว่าตุยอ่ะมากกว่าเกิดนะ ปีงไม่กี่แสนคนนะครับเกิดนะ เออ และตุยมากกว่า เออนะ แล้วต่อไปก็จะเป็นอ่าผู้สูงอายุ อ่าแล้ววัยทำงานเนี่ย ก็น้อยลงเอ่อวัยทำงานน้อยลงน้อยลงเนี่ยมันก็หมายความว่าไงก็รายได้มันก็จะน้อยลงไงภาษีก็จะเสียน้อยลง เอ่อรายได้ก็น้อยลงเพราะว่าประชากร อ่ามันน้อยไง นี่ไง ก็แล้วแต่ว่าเขาจะบริหารจัดการไงคนประชากรมันน้อยถูกไหมล่ะ เอ่อการเติบการอ่าเกิดการเกิดของเด็กไทยเนี่ยมัน มันไม่สมดุลนะครับบอกตรงไม่สมดุลกัน กับ อ่า กับการที่ การที่ตุยนะครับไม่สมดุลกัน แล้ว อ่าคน คนที่สูงอายุก็เยอะเยอะขึ้นทุกปีอายุก็ยืนขึ้น แต่ป่วยมากขึ้นนะ <laughs> เออนะ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องอ่าการรักษาพยาบาลอะไรต่างๆเนี่ยก็เสียงบประมาณนะครับของทางภาครัฐนี่แหละเยอะ เออแต่อายุก็ยืนแต่ว่าก็เจ็บป่วยออดๆแอดๆไปนะยืดระยะไป <laughs> เห็นไหม เอฟ ซี ก็ดูเอานะว่าจะทำจะเอ่อ อะไรนะ จะแก้ยังไงกับรัฐบาลใหม่เนี่ยจะจะแก้แบบไหนยังไงก็ลองดู นะ เอฟ ซี นะก็ว่า ประชากรก็น้อยแต่อย่าไปเอาเขมรมานะเออ นะอย่าไปเอาเขมรมา ตัวเปลี่ยนท่าทีใช่ไหม ก็แล้วแต่นะเออว่าใครตอนนี้ ก็ รักใครชอบใครก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับนะว่ากันอย่างนั้นดีกว่านะครับเออ ก็ให้ลุ้นกันต่อไปแหละแอดว่านะ ถามหน่อยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเออจะเลือกใคร นะ <laughs> เออก็ลองดูกันแล้วกันนะเออ ก็แล้วแต่ประชาชนนะครับเราไม่ ไม่ชี้นำนะครับไม่ชี้นำว่าจะเลือกใครยังไง ก็คิดดูเอาเองแล้วกัน อ่าทำให้มันเป็นประโยชน์กับประชาชนให้มากที่สุดก็แล้วกันนะตอนนี้นะครับ เออ ใครตอนนี้อันยังไม่รู้เลยว่าใครอ่ามีคะแนนนำมากกว่านะครับยังไม่รู้เลยนะก็พยายามอ่าเลือกให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับเป็นประโยชน์แก่ประชาชนให้มากที่สุด นะ เออก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ที่ที่โตมาเนี่ยนะครับ เอ่อตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย อ่าแล้วจนแก่เนี่ยบอกตรงว่า ยังไม่เห็นคำพูดเนี่ย ถ้าทำแล้วมันสำเร็จสักทีหนึ่งนะ อ่า ไม่เห็นจะสำเร็จว่าประชาชนเนี่ย อาจจะลืมตาอ้าปากได้นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะ เออ หลายๆอย่าง มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ นะ เดี๋ยวเข้าไปก็ไปฟาดฟันกันนะครับ ไปแย่งเก้าอี้กันนะ <laughs> เออ ก็ไม่สนใจเรื่อง อ่า ช่วยเหลือประชาชนนะครับ เออ ไม่สนใจแต่ว่าจัดการหาเก้าอี้ให้พรรคพวกกันนะครับ เยอะแยะมากมาย อันเนี้ยไล่เป็นระดับระดับเลยนะว่า เออ มันมี อ่า ทุจริตกันมากมายมหาศาลหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ก็ว่ากันไปตรงนั้นดีกว่านะครับ แต่ อ่า ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นเราก็รู้กันอยู่ นะ เอ่อ ถ้าไม่มีเนี่ย ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ย กินแต่เงินเดือนอย่างเดียวเนี่ย ก็ลองคิดดูสิว่า เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย อ่า ถนนเนี่ยอาบด้วยทองคำได้เลยนะ อ่า เคลือบเลยนะ <laughs> นะ เออ เพราะว่าปีๆเนี่ยแต่ละ แต่ละรุ่น แต่ละรุ่นมาเนี่ย โอ้โห งบประมาณไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เนี่ย เอฟ ซี เนี่ย เออ เห็นไหม เยอะแยะมากมาย ถ้าเอาไป เอาไปใช้เกี่ยวกับสวัสดิการของประชาชนเนี่ย โอ้ย มันดีมาก ประชาชนจะสบายขึ้นเยอะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะ เอ่อ ทำให้สบายขึ้นมาก แอดว่านะ สวัสดิการเนี่ยให้ ให้พยายามเถอะให้ดีที่สุดอะ เพราะว่าเขาก็ทำงานมาทั้งชีวิตแล้วล่ะ เออ ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ แก่ก็ยังลำบากเหมือนเดิมอีก ตายแล้วงานนี้ เออ ประชาชนหรือว่าเกษตรกร เอาง่ายๆ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย แล้วพอมารุ่นลูก แล้วก็มารุ่นหลาน เอาถามหน่อยว่าเขา เขาเคย เขาเคยสิ้นสุดกับการที่ไม่มีหนี้ไหม <laughs> ไม่มี เออ แม่งมีแต่หนี้นะครับ เกษตรกรนะ หนี้เพียบเลย ไม่รู้มาจากไหนนะครับ อ่า รุ่นต่อรุ่น มีหนี้ทุก ทุกครัวเรือน ไม่มีอะคำว่าไม่มี ก็คือไม่มีใครอยากเป็นหรอก เออ ขนาดเขาใช้จ่ายแบบระมัดระวังนะ ใช้จ่ายแบบประหยัดเต็มที่อะ แต่ก็ยังมีอยู่ดี เออ มันก็ต้องมีอันจำเป็นใช่ไหม คนเราถ้ามัน ถ้าสวัสดิการไม่ดีอ่ะ มันก็จะมีความจำเป็นจะต้องใช้จ่าย เกี่ยวกับรักษาพยาบาลนี่แหละนะครับ ความเป็นอยู่ อ่า อาหารการกินอะไรต่างๆ ความเป็นอยู่นี่สำคัญมาก อืม จะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง ต้องถามตรงนี้นะ อืม อยากจะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง ก็ว่ากันไป นี่ ทำอะไรให้มันเป็น ให้มันเป็น อ่า เป็นรูปธรรม เอาง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่ากี่ปี กี่ปีผ่านไปก็เหมือนเดิมนะครับ กี่ปี กี่ปีไปผ่านไปก็เหมือนเดิม เออ กลับมา นะ แต่ใหม่ๆ ตอน ตอนนี้นะ ตอน เอ่อ กำลังหาเสียงกันอยู่ เอฟ ซี นะ เออ ไหว้กระทั่งต้นไม้ เอฟ ซี ไหว้กระทั่งหมานะ เออ ยังไม่เห็นคนเลย เออ เข้าไปหน้าบ้านเขายังไม่เห็นคนเลย ยกมือไหว้มาแต่ไกลเลย ไม่รู้ไหว้ใคร เอฟ ซี นะ <laughs> เออ ยกมือไหว้ยันต้นไม้ยันหมาเลย ยกมือไหว้หมดอะ ไหว้สิบแปดตลบเลย เอฟ ซี ตอนนี้นะ โอ้โห ประชาชนคือพระเจ้าน่ะ นะ เออ คนนี่คือพระเจ้าเลย เจอตรงไหนนี่ไหว้ตรงนั้น โอ้โห นะ มือไม้อ่อนมากอะ พูดง่ายๆนะ แต่พอเป็นเข้าไปแล้วนี่ เอฟ ซี เอ้ย หามาตัวไม่เจอเลย ไม่รู้ไปไหน เออ หาไม่ค่อยเจอ หายไปเลย เออ หายไปจนกระทั่งนู่นแหละ เลือกตั้งใหม่มาเจอกันใหม่อีกแล้ว <laughs> เออ เจอกันถี่ด้วยในช่วงนั้น ช่วงหาเสียงเจอกันถี่มาก เอฟ ซี เออ พอ พอหลังจากเป็นไปแล้วก็หายไปเลย เออ เดือดร้อนยังไงก็ไม่เห็นลงมา ไม่เจอไม่อะไรกันเลยนะ ไม่รู้ไปไหน เออ เกิดอุทกภัยนี่มีไหม ออกมาให้เห็นจะๆเนี่ยมีไหม ไม่มี ไม่เคยเห็น เอฟ ซี เออ นะ ประเทศไทย ก็อย่างนี้แหละ เออ มันก็ต้องพูดอะนะ ไม่พูดก็ไม่ได้ ก็ต้องพูดให้ ให้เห็นบ้างนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เออ เราต้องอยู่คู่กับประชาชนนะครับ ต้องทำให้มันเป็นประโยชน์ ให้เห็นประชาชนก็คือเอา เอาเสียงเราไปแล้วอะ เออ เอาเสียงเราไปแล้วเนี่ย ก็ต้องทดแทนบุญคุณก็คือเสียงน่ะที่ให้ไป ก็ทำซะ เออ ทำในสิ่งที่มันมีประโยชน์ ส่วนรวมอะ ส่วนรวมให้ได้แล้วกัน ส่วนรวมเขาได้อยากได้อะไรก็หามา เอ่อ ทำให้มันเป็นรูปธรรมนะครับ ส่วนรวมอะ ส่วนใหญ่มันขาดอะไรบ้าง ก็ทำมา เอ่อ ไม่ใช่ว่าสร้างแต่ เอ่อ ฝันนะครับนะ เอ่อ สร้างฝัน ความฝันนะ เขียนฝันนะ พูดง่ายๆ ให้ ให้ดูเขียนฝันเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ แต่สุดท้ายมันก็จับไม่ได้ความฝัน อ่า ต้องมีระเบียบวินัย คือสร้างงานน่ะสำคัญที่สุดเลย เออ หางานมา เออ คนโกงคนแก่พอทำงานได้ก็หางานให้เขาทำ เขาจะได้ เอ่อ จะได้มีงานก็มีเงินนะ เอ่อ อาจจะไม่ได้มากเหมือนเก่า แต่ว่าอย่างน้อยไม่ให้เขาว่าง ให้เขามี มีงานทำ มันก็ยังดี เขาจะได้มีคุณค่ากับชีวิตของเขานะครับ คนมีงานนะมีคุณค่านะ เพราะว่ามันไม่มีเวลามานั่งคิดอะไรทั้งนั้นนะครับ เออ มีงานก็ทำไปกอกๆแกกๆไป คือให้เลี้ยงตัวเองได้อะ เออ เลี้ยงตัวเองได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่นี่โอ้โห นั่งรอลูกหลานส่งมาให้กินเนี่ย มันไม่ไหวหรอก เอฟ ซี นะ บอกได้เลย